สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง เดินทางมาฮอดบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ขออนุญาตพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อ ตอนนี้ บรรยากาศมีแต่ความซื่น ปานบ่แม่นงานศพพี่น้องเอ้ย ปานบ่แม่นงานศพ คารวะเด้ออีพ่อเด้อ นอนหลาย บาด คนดีทั่ว <coughs> ประเทศทั่วภาคอีสาน เบิ่งเรียกว่าทั้งเมืองนอกเมืองนา แต่พวงหรีดอะไร โอ้ย สมคนฮักคนแพงเจ้าเนาะพ่อเนาะ คนฮักคนแพงเจ้า ให้ภาพบรรยายพี่น้องเอ้ย ให้ภาพบรรยาย ลูกเต้าบ่มีคำบรรยาย รู้จักแต่ว่าทึ่ง รู้แต่ว่าทึ่ง ทึ่งมากๆ เลยพี่น้อง ให้ภาพบรรยาย ทึ่ง เอ้า <laughs> แม่พยาบาล พากัน เออ พากัน เออ เฮาก็มาฮอดกันเด้ มาฮอด มาฮอด ทีมงานมาฮอด แล่นสนิทที่แม่เอ้ย ที่ว่า โอ้ เจ้าก็ฮอดนำเด้อ เมื่อคืนอยู่สว่าง อยู่สว่างแดนดิน
เขาเจ้าถามข่อยว่า เขาเจ้าลำอยู่ไส ลำอยู่หม่องนายฮ้อยทมิฬพุ้นล่ะ
<laughs> เอาฮอดกันสิพากันแต่งตัว ลำ ทีมงานเฮาพากันฟ้าวมา ก็สิลำหน้าไฟให้ลาวล่ะแม่ ลำส่งวิญญาณ ส่งดวงวิญญาณขึ้นสวรรค์ อดซ้อน อดซ้อนพวงหรีด อดซ้อนพวงหรีดจังได้มันหลายกระดอกกระเดีย <laughs> เออ เดี๋ยวคนฮักคนแพงหลายคักเนาะนี่เนาะ ให้ภาพบรรยายพี่น้อง ขนาด จัดซอยกัน จัดซอยกัน โอ้ คนบ่เห็น คนบ่เคยเห็นคนอดซ้อน บอกได้คำเดียวว่าทึ่งมากๆ ไปไหมพี่น้อง บ่บรรยาย บ่บรรยายให้ภาพบรรยายเอง ให้ภาพบรรยายเอง อือฮึ แม่นให้ภาพบรรยายเอง อือฮึเก็บบรรยากาศไว้ เป็นที่ระลึก เก็บบรรยากาศไว้เป็นที่ระลึกพี่น้อง เพราะว่าต่อแต่นี้พ่อเขาสิบ่อยู่นำแล้ว พ่อสิขึ้นสวรรค์สิเหลือเป็นความทรงจำ <coughs> ขออนุญาตได้พอเด้อป้า ด ภาพบรรยายให้ภาพบรรยาย นี่คือภาพพี่น้องเขาเบิ่ง นี่คืองานศพพี่น้องแต่ว่างานศพที่ ยิ่งใหญ่ งานศพที่ พวงหรีดหลายที่สุด เท่าที่แม่ลำเภาเห็น พี่น้อง เป็นงานศพที่ยิ่งใหญ่ แต่งานศพที่อีลึกคึกคืน รถแห่17คันพี่น้อง ขบวนกองยาวอีกความ แล้วก็ทีมงานสาวน้อย เพชรบ้านแพงเขาทุกคนเลย นี่ งานเขาก็กำลังเตรียมตนเตรียมตัวพี่น้อง แม่ลำเภาเลยสิไปแต่งตัวกันนะแต่ว่าตอนนี้แม่ลำเภามาเก็บบรรยากาศก่อน มาเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งซะก่อน เที่ยวไปใส่ลีเถอะ เอา เสียไปอีใส่อีเฒ่าซะดอก เสียไปทางใดอีเฒ่าซะดอก
ไปแล้วนะ คือนี่ลมหันมันลมตาย
กองอ้อยแงะขยะไผซั่นเนี่ย <laughs> กองขยะผู้ใดซั่นนี่ กองอ้อยแงะอยู่นี่ เพราะว่าสิอันนั้น ข้อยว่าสิไปพุ้นน่ะ ถ้าพ่อใหญ่โดนหลายก็เลยหนี โอ้ เลยหนี ก็สิมานั่งนี่ละ ถ้าพ่อใหญ่โดนหลายก็เลย แต่พ่อใหญ่ตายไป
ถ้ากินเขาได้เลยนะ ใช่ไหม จะเอามาให้กิน
โอ้
ถ้าถ่ายกินนี่ล่ะ
เออ ก็ถ่ายกินอยู่นี่ล่ะ บ่ไปไสเด้อ
ไปบ่ได้ดอก เฮา
แม่น เรียบร้อย เออ ก็สิมาเบียดลมร้อนนี่ล่ะนี่
ได้ยินว่าเมื่อคืนนี่เขาไปเบิ่งหมอลำอยู่ชัยภูมิแม่นบ่
เออ คณะใด
ระเบียบ
ระเบียบ
ติดโควิด อยู่คณะหมอลำ
บ่อยากเว้า บ่อยากจา
รุ่นคิวงานกันอยู่
แบบนี้
บ่ได้เล่น
จ้ะ
แต่งหน้าลูกเอ้ย ลูก ลูก
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เก็บบรรยากาศไปเรื่อย เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ เก็บบรรยากาศไป คลิปนี้ให้ภาพบรรยายพี่น้อง